สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมา มื้อนี้มาขัดลานบ้านเด้อพี่น้อง ป้าเดือนสิจอดให้อยู่นี่ล่ะ จอดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขัดลานบ้าน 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 สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาขัดลานบ้านพี่น้อง สิให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ต้องให้ บ่ได้เอาขากล้องออกมานำ ต้องให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ เอาน้ำมาก่อน ไปเอาน้ำมาก่อนพี่น้อง น้ำบ่พอ น้ำไม่พอ ขัด น้ำมาก่อน ขัดพื้นพี่น้อง พื้นมันเขียวก็เลยสิขัดพื้น งานยามมื้อเช้า ขัดพื้น ขัดพื้น เอาน้ำใส่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ย เอาน้ำไปขัดพื้น แว่นตาก็สิตกออกจากหน้า งัดแว่นตาขึ้น หิ้วน้ำมาขัดพื้น ขัดพื้นหน้าบ้านจักหน่อยก่อนพี่น้อง มันเขียว ก็เดี๋ยวย่างไปย่างมามันลื่น บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ แมวตัวนั้นย่างงอมๆ อยู่พุ้น แมวเจ้าเสือย่างอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง บ่เห็นโดนเลย หิ้วน้ำไปขัด โอ้ย หิ้วน้ำไปขัดพื้น พุ้นน่ะ พื้นเขียวเขียวพี่น้องนะ พื้นเขียวคักเขียวแน่ เลยสิมาขัดพื้น พื้นเขียว เดี๋ยวเอานี่วางไว้นี่ก่อน วางไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ ขัดพื้นพี่น้อง ขัดพื้น ขัดพื้น น้ำเบิดแล้วพี่น้อง สิไปเอาน้ำอีกก่อน เอาอัน สิได้ไปเอาน้ำมาอีกก่อนนะ สิได้ขัดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันไว้วางไว้นี่บ่ได้ดอก ย้านคนจับโทรศัพท์หนี เอาโทรศัพท์ไปนำ ไปเอาน้ำในข้าวก่อนพี่น้อง เที่ยวไปเอาน้ำมาหด เอา จะไปเหรอ จะออกไปข้างนอกเหรอ
จะไปซื้อของตลาด ถ้าอันนั้นเสร็จแล้วหมอก็นั่งซัก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปตาก ใช่
มันลื่น แปรงไอ้ อันนี้หมอซื้อที่หัวมันมาเพิ่ม
ไม่ใช่ อันนี้อันเก่า อันใหม่อยู่โน่น ฉันยังไม่ได้เอามาขัด ฉันใส่ด้ามแล้ว อันนี้ของฉันที่ให้คุณ มันคนละอย่าง ไม่ ฉันไปเอาน้ำมาขัด ฉันขัดยังไม่เสร็จ ฉันเที่ยวไปเอาน้ำมาขัด ไปลืมอะไร ขัดยังไม่เสร็จเลย จากผ้าอีกพี่น้องเอ้ยสิขอลาพี่น้องมึงก่อน คลิป สิขอลาพี่น้องลงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องมึงนกฮ้อง โอ้นกอยู่สูงสูงพุ่น ถ่ายบ่เห็นเลยมั่ว ยายไหลไข่ย่อยหรอพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอ้ยให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อมาขัดปืนให้เบิ่งบ่เฮ็ดหยังดอก คลิปนี้ ไปเดินมา ทำความสะอาดหน้าบ้านให้เขา ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องซ้ำนี้ก่อน เบื้องต้นไม้อันนี้กำลังสิอั่นนั่น คุณหมอเขามาตอนไว้เขาสิเอาไปปลูกทางอื่น ไปเดินก็ขอ จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดอัน งานบ้าน งานบ้านของป้าเดือนเนาะค่ะเนาะขัดพื้นยามมื้อเช้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend Thank you thank you see you next time Bye พี่น้องสวัสดีค่ะเมียเมียพี่น้องเมีย ขัดพื้น